พวกเจ้าสิทานอยู่ทางใดก็ซ่างเด้อ อย่าไปหวังผลในทาน อย่าไปมีจิตผูกพันในทาน เพราะว่าเฮาทานนี่ขาดจากความเป็นอัตตา ขาดจากความเป็นตัวตน ขาดจากความเป็นเจ้าของ เป็นการส่งเสริมในการฝึกหัดปฏิบัติ พุทธเจ้าเฮาบ่ได้สอนว่าให้ไปสวรรค์ ให้ไปพรหมโลก เพิ่นสอนให้ดับอย่างเดียว เพิ่นสิเว้าเรื่องทุกข์ พุทธเจ้านี่แสดงเรื่องทุกข์มากที่สุด แล้วก็แสดงเรื่องหนทางในการดับทุกข์และทุกข์ดับไปมากที่สุด บ่ได้ว่าให้ทำทานอันนี้ได้อานิสงส์แบบนี้แบบนี้ เพิ่นบ่ค่อยแสดง แต่ว่าบอกแจกแจงอยู่นิดๆหน่อยๆเด้ บ่ได้เอาอานิสงส์มาเว้ามากเด้ แต่ว่าเฮาเฮ็ดเพื่อป้องกันการตกค้าง ป้องกันการตกค้าง ถ้ามันเกิดว่าเฮาไปตกค้าง <coughs> ว่าคนบางคนบำเพ็ญบารมีมาบ่คือกัน บางคนก็ปรารถนาเป็นพุทธเจ้า บางคนก็ปรารถนาเป็นพระปัจเจก บางคนก็ปรารถนาเป็นสาวกของพุทธเจ้าซ้ายขวา และต่างๆ สารพัด แล้วแต่เอตทัคคะ จั่งซี้ บ่คือกัน เขาก็เลยต้องป้องกันการตกค้างซื่อๆ นะ เฮ็ดไว้ เฮ็ดไป หลายๆ อย่าง แต่ว่าเฮานั่น แต่ว่าถ้าเฮาทำมื้อนี้บ่ดีที่สุด มื้ออื่นจะเอาดีมาจากไส ฉะนั้นไผสิปรารถนาหยังก็ซ่าง ถิ่มให้เบิด บ่ให้มีความปรารถนา ขอให้อยู่ในแค่ลมหายใจมันได้เถอะ บ่ต้องไปหวังว่ามื้ออื่นสิดีหรือบ่ดี เพราะว่าเฮาทำมื้อนี้ดีที่สุดแล้ว นั่นแหละ บ่มีหวังหยัง บ่อยากได้หยัง บ่อยากเป็นหยัง นั่นแหละ เคล็ดลับของอานาปานสตินะ เคล็ดลับนะ คำว่าเคล็ดลับของอานาปานสตินี่ <coughs> คือว่าบ่ได้ไปตั้งหวังถึงความสงบ บ่ไปตั้งหวังว่าจะต้องบรรลุขั้นสมาธิในขั้นนั้นขั้นนี้ ขณิกะ อุปจาระ หรืออัปปนา บ่ต้องไปตั้งหวังกับมัน บ่ไปตั้งหวังไว้ บ่ไปมุ่งเน้นไว้ ไม่มุ่งเน้นเรื่องของสมาธิ 1 2 3 ก็ซ่าง ไอ้ขณิกะ อุปจาระ หรืออัปปนาก็ซ่าง ไม่มุ่งเน้นในการบรรลุฌาน 1 2 3 4 5 6 7 8 รูปฌาน 4 อรูปฌาน 4 ไม่มุ่งเน้นในการที่จะรู้จะเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จักบ่ ไม่มุ่งเน้นว่าจะเห็นเทพเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลาย ไม่มุ่งเน้นแม้กระทั่งว่าเราจะบรรลุ หรือว่าเราจะตัดสังโยชน์ 10 ไม่มุ่งเน้นใดๆ ทั้งสิ้น ขอให้ทุกคนมุ่งเน้นเฉพาะลมเข้าลมออกเท่านั้น ถ้ามุ่งเน้น ในการมุ่งเน้นว่าเราจะต้องบรรลุฌาน 4 หรือสมาบัติ 8 เรามุ่งเน้นว่าเราจะต้องได้สมาธิขั้น 1 2 3 ขณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ หรืออัปปนาสมาธิ เรามุ่งเน้นว่าจะละกิเลส เรามุ่งเน้นที่จะตัดกิเลส ในสังโยชน์ 10 บ่ต้องมุ่งเน้นหยังจักอย่างเลย นั่นแหละ นี่คือเคล็ดลับของมัน ถ้าเฮามุ่งเน้น เฮาสิบ่ผ่านนิวรณ์ นิวรณ์แปลว่าเครื่องกังวล กามฉันทะเนี่ยแปลว่าความพอใจ เราพอใจที่จะเข้าฌาน 1 2 3 4 อรูปฌาน 1 2 3 4 เรียกว่าสมาบัติ 8 เราพอใจที่จะทำความสงบในขณิกะอุปจาระและอัปปนา เราพอใจที่จะตัดกิเลส นี่คือว่าไม่มุ่งเน้น นี่ว่าคือ ละ ทำความเข้าใจพาตัวเดียวคำว่า กามฉันทะนี่แปลว่าความยินดีพอใจเด้อ ยินดีพอใจนี่ ในรูปในรสในกลิ่นในเสียง ยินดีพอใจในฌาน นะ ในฌานที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ในอรูปฌาน 1 2 3 4 อีก ยินดีพอใจที่จะทำให้สมาธิเกิดขึ้น ในขณิกะในอุปจาระ แล้วก็ในอัปปนาสมาธิ ยินดีพอใจที่จะตัดกิเลส ฉะนั้นเคล็ดลับของมันคือ ไม่ต้องยินดีพอใจใดๆทั้งสิ้น แต่ให้เป็นผู้มีสติรู้อยู่แค่หายใจเข้าและหายใจออก นี่คือเคล็ดลับมัน บ่ซั้นมันบ่ผ่านิวรณ์เด้ เฮาสิกังวล เฮาไปตั้งความสงบไว้แต่นั้นบ่ กูคือบ่สงบ นั่น นั่นแหละมันพอใจแค่เพียงแค่ความสงบ ไปตั้งหวังไว้แล้ว ว่าเราต้องบรรลุฌานนั่น ได้ขั้นนั้นได้ขั้นนี้ มันผ่านิวรณ์บ่ได้ ผู้ใดพ้นนิวรณ์ตัวนี้ไปได้ อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ แค่กามฉันทะตัวเดียวนั่น ถ้ายังมีความพอใจอยู่ คำว่ากามฉันทะนี่ นิวรณ์กังวลในความพอใจนี่ ในความอยากได้ ฌาน 1 2 3 4 หรือสมาบัติ 8 นี่ก็แล้วแต่ เรียกว่ากามฉันทะ มีความพอใจได้นั่นนะ ถ้ามีความพอใจแล้ว ย่อมมีวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย เอ๊ะ มันคือบ่เป็นจั่งซั้น เอ๊ะ มันคือบ่เป็นจั่งซี้เนี่ย แล้วก็อุทธัจจะกุกกุจจะต่อไป บ่ได้แล้วก็ซึมเด้บัดนี้ เซื่องซึม โอ้ย นั่นนั่นนี่นี่ นี่แหละ จั่งซั้น เกิดปฏิฆะเด้มัน ขุ่นมัวในใจ คับแค้นในใจ ปฏิฆะ นั่นอันนี้ หาแต่เรื่องแต่ราว แล้วก็วิตก เห็นบ่ บ่ลงโต วิตก หรือว่าเป็นนำกูเฮ็ดบ่ถูกวะ หรือว่าเป็นนำกูจั่งซั้น หรือว่ากูเป็นจั่งซี้ นี่ จั่งว่าเฮาจะบอกว่าไม่มุ่งเน้นอะไรสักอย่าง เพียงแค่ว่าให้เป็นผู้มีสติรู้อยู่เพียงแค่ลมเข้าลมออก ดับเบิดแล้วเด้ หายใจเดียวดับเบิดโลก ได้ฝึกไป เท่านั้นคำว่า <coughs> พวกเฮาบ่เข้าใจคำว่านิพพานชั่วขณะบ่ นิพพุทธะนี่แปลว่านิพพานชั่วขณะ จักบ่ล่ะ นี่แหละ ตอนที่มันอยู่ในลมหายใจน่ะ มันนิพพุทธะแล้ว ต่างตรงที่ว่าเฮาสิสันตติ ทำให้สืบต่อเนื่องได้ยาวนานขนาดไหนเท่านั้นเอง เนี่ย นี่แหละเคล็ดลับของอานาปานสติ ละเบิดทุกอย่าง ในขณะใดที่อยู่ในลมหายใจนั่นแหม มันนิพพุทธะแล้ว มันนิพพานแล้วดู ดับเย็นได้นิพพานนั่นนะ นิพพานบ่เป็นสถานที่ บ่ได้เป็นเมือง บ่ได้เป็นบ้าน มันดับจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว ในขณะที่รู้เข้ารู้ออก ลมน่ะ แค่นี้ รู้ลมเข้ารู้ลมออกนี่นา แค่นี้หนึ่งเด้ มันจึงว่างจากสิ่งที่มีอยู่นะ นั่นแหละ ว่างจากสิ่งที่มีอยู่ จะเรียกว่าอายตนะนิพพานก็ได้ ว่างจากสิ่งที่มีอยู่ นี่แหละเอิ้นว่าอายตนะนิพพาน มีอยู่ แต่เฮาบ่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น แค่นี้เอง ง่าย เข้าใจบ่ล่ะ แค่นี้เองหนึ่งเด้ บ่ต้องไปเสียเวลาฝึกอิหยังดอก ทุกอย่างรวมอยู่ในอานาปานสติแล้ว สำหรับบุคคลที่มีอุปนิสัยในเตวิชโชวิชชาสามก็ซ่าง ชราภิญโญอภิญญาหกก็ตาม ปฏิสัมภิทปัตโตก็ซ่าง ให้มันได้ก่อนเถอะนา มันสิรองรับเองดอก และนิพพานก็ไม่ต้องไปอีก จักบ่ล่ะ มันอยู่ในเฮานี่แหละ ถ้าผู้ใดเข้ามาสู่นั่นแหละ นิพพานก็อยู่ในหั่นแหละ ห่อหุ้มอยู่ในเฮาเอง นั่นแหละ นิพพานก็บ่อยากได้ นิพพานก็บ่ต้องไป เข้าใจบ่ล่ะ รู้อยู่ในลมหายใจอย่างเดียวเถอะนา มันเป็นของมันดอก เป็นบ่เป็นก็ซ่างแม่งตั๊ว เข้าใจบ่ล่ะ นี่แหม เฮ็ดคือศูนย์ให้เจ้าของแหม เฮ้ย บ่เป็นก็ซ่างแม่งดอก กูเอาแค่ลมหายใจเข้าออก เอาแค่นี้ จักบ่ล่ะ นี่แหละเคล็ดลับแห่งอานาปานสติ สำเร็จได้เบิดทุกอย่าง บัดนี้สิเว้าประสบการณ์ในการทำอานาปานสติอีก <coughs> บัดนี้สิเว้าอาการต่างๆที่คนเป็น บัดนี้เลยสิเอาศัพท์ชื่อของมันมาประดับ ฌานที่หนึ่ง วิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา แต่ว่าเฮาบ่ได้สนใจว่าฌานที่หนึ่งที่สอง เข้าใจบ่ล่ะ ที่คนทั้งหลายข้ามบ่ได้ คือเป็นขนหัวลุกหือ คือเห็นแสงสว่างหือ คือเป็นโยกหือ คือเป็นสั่นหือ คือได้ยินเสียงนั่นนี่หือ นั่นแหละ นั่นแหละ จังหวะ <coughs> ก็เลยเป็นฌานที่หนึ่ง วิตก รู้ลมเข้ารู้ลมออก อาการปีติเกิดขึ้น เป็นเอกัคคตารมณ์ อีกฌานที่หนึ่ง วิตกวิจารบ่มี ขาดหายไป เหลือเฉพาะปีติ บ่มีลม บ่ได้จดจ่อในลม บ่หยังละ แต่ว่าต้องได้ที่หนึ่งก่อนเด้ มันจั่งสิขาดออกไปเองเด้ เพราะว่าผลแห่งเหตุ เหตุที่หนึ่งผ่านแล้ว เหตุที่สองจั่งเกิดมาอาการปีติ เหตุที่สามคืออิ่ม เป็นผู้อิ่ม ตัวที่สี่มันเป็นผู้ละสุขละทุกข์ เป็นว่างๆ เป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความว่างหรืออุเบกขานั่นแหละ ตัวที่สี่มันนั่นนะ แต่เทียบแล้วขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ ตลอดทั้งอัปปนาสมาธิ ผู้ใดบ่มีฌานผู้นั้นก็บ่มีสมาธิ ผู้ใดบ่มีฌานบ่มีสมาธิก็บ่มีญาณเท่านั้นแหละ เดี๋ยวมันสิงง เดี๋ยวเว้าไปหลายวะ บ่อยากอธิบายไปหลาย ไปแนวจั่งซี้ มันสิเอาศัพท์ไปเถียง ไปตีกัน ไปเถียงกัน องค์นั้นว่า องค์นี้ว่าอีก องค์ใดว่าก็ซ่าง แต่มันอยู่ในลมหายใจได้ นิพพุทธะ ดับ ดับเย็น จักบ่ล่ะ ถ้าดับนี่ก็แสดงว่าบ่คิดซั่นตั๊ว ก็อยู่ในลมซื่อๆ แหม นั่นแหละ <coughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆ บางทีเกิดอาการปีติต่างๆ นานา ปีติอย่างที่พวกเฮาให้จับจุดแรก โดยการจับจุดอุณาโลม หรือทรงฌานที่หนึ่ง เนี่ย หลักสูตรเฮามีแนวนี้ ต้องมีเน้นซะก่อน ทรงฌานที่หนึ่ง คือรู้ลมเข้าลมออก กับอาการปีติ หรือนิ่มๆ นุ่มๆ อยู่กลางหน้าผาก เอิ้นว่าจับจุดอุณาโลม นี่คือหลักสูตรเฮา แต่บ่เริ่มต้น มันบ่ฮู้จักที่สอง ที่สาม ที่สี่ดอก มันต้องมีการเริ่มต้นตั๊ว จะไปลัดเอาผลใหญ่ผลสูงมาเลย มันบ่ฮู้ คนส่วนมากบ่ผ่านในคำว่าขณิกะ อุปจารสมาธิ ขณิกะมันง่ายอยู่ดอก แต่อุปจาระอันนี้ เวลาอาการปีติเกิดนะ หรือสิเอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่าอุปกิเลส 16 ก็ได้ เวลาอาการปีติเกิด ตกใจมั่ง มันบ่เคยเป็น ขนลุกวาบ เข้าใจว่าเป็นผีมั่ง นี่ออกมาสงสัย บ่ล่ะ มีอาการเย็นซาบซ่านจากหัวลงมาหาตน หาเครื่องโตก็มี คือคล้ายกับเอาน้ำแข็งซึมลงในหัว แล้วก็ไหลมาผ่านหลังนี่ก็มี บางครั้งก็มีคือลมเข้าลมออกแบบเป็นคือควันยาสูบขาวๆ นวลๆ ดอกก็มี เป็นเหมือนน้ำแข็งไหลเข้าไหลออกก็มี นี่เอิ้นว่าอุปจาระทั้งหมด ถ้าเฮาบ่สนใจก็ข้ามไปสบาย บ่มีปัญหาหยัง นี่คือประสบการณ์ในการที่ของอานาปานสติ บางทีแข็งโตครึกขึ้นเลยก็มี เดินจงกรมก็เป็น นั่งมืนตาก็เป็น นั่งหลับตาก็เป็น ยืนอยู่ก็เป็น นอนอยู่ก็เป็น บางทีโตมันแข็งรัดเข้ากรึกขึ้นมาเลย คล้ายๆ กับเอาอันสกอตเทปเห็นไหม ฮัดโตเฮาไว้แน่นกรึกขึ้นมาเลยก็มี นั่นแหละ ฉะนั้น อย่าสนใจ อย่าใส่ใจ ให้รู้อยู่กับลมเท่านั้น บัดนี้บางทีมีแบบนี้อีก ตอนในระหว่างกึ่งหนึ่งเป็นแน่นกรึกขึ้นมา เป็นเจ้าของอีกตัวหนึ่งไปอยู่ข้างๆ ก็มี อันนี้ตัวนี้สิพากันหลงมาก แล้วก็ไปท่องเที่ยวนั่นท่องเที่ยวนี่ได้ คือกันแหละกับเขาสอนมโนมยิทธิ ไปท่องเที่ยวหม่องหั้นหม่องหั้นหม่องหั้นได้เบิด คือกันกับเขาสอนมโนมยิทธิ <coughs> แต่ว่านี่เทียบซื่อๆ เด้ บ่ได้สอนมโนกับไผเด้ <laughs> เทียบว่ามันคือกันแหละกับมโนมยิทธิ แต่ว่านี่จึงบอกว่าทุกอย่างรวมอยู่ในอานาปานสติ สามารถที่ไปเที่ยวหม่องหั้นได้ แค่กำหนดว่าไป ไป ไป ถึงเบิดทุกหม่อง ปึ๊บ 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 ไปถึงเลย จะเห็นสวรรค์ จะเห็นนรกหม่องใด พรหมโลกหม่องใด ได้เบิด ไป แล้วก็ไปเห็นมา แล้วก็จะพากันหลงบัดนี้ เป็นจริงเป็นจังกับสิ่งที่เห็น เลยไปติดไปยึดมั่นถือมั่นกับสวรรค์จั่งซั้น สวรรค์จั่งซั้นจั่งซี้ มีเบิดเด้บัดนี้ พรหมโลกเป็นแบบนั้น ชั้นนั้นเป็นแบบนั้น ชั้นนั้นเป็นแบบนั้น มีเบิดเด้ มันเป็นสิ่งที่นำมายืนยันตัดสินกับไผบ่ได้ นี่แหละมันมีปัญหามาก และ <coughs> จึงว่าเฮาบ่สอนอันนี้ เฮาเซาสอนแล้ว วางบ่เป็น บัดวางบ่เป็น เห็นก็มันเห็นอยู่ซั่นซะ แต่ว่าขอมันอยู่ในลมหายใจนี่ ถ้ามันเป็นสำหรับผู้เป็นเด้ เพราะว่าคนแต่ละคนบ่คือกันนะ บำเพ็ญเพียรมาบ่คือกัน ถ้ามันเข้าสู่จุดนั้นได้แล้ว คนที่มีอุปนิสัยทางใดปฏิสัมภิทามันก็ได้ของมันเองดอก อภิญญาก็ได้ของมันเอง บ่ต้องไปฝึกอภิญญา บ่ต้องไปฝึกอย่างอื่น เอารู้อยู่ในลมหายใจ มันสิเป็นเองดอก เพิ่นบ่ได้ฝึกอภิญญา เพิ่นบ่ได้ฝึกหยังเด้ พระโมคคัลลา พระสารีบุตร เพิ่นคือเป็นโลด คือปฏิสัมภิทาทั้งสององค์โลด ปฏิสัมภิทาใหญ่ซ้ำเด้ บ่แม่นปฏิสัมภิทาธรรมดาทั่วไปคือเพิ่นอื่นเด้ กำลังสิว่าพวกเฮาบ่แม่น ว่าเฮาบ่เป็น <laughs> บ่แม่นปฏิสัมภิทาธรรมดาเด้ มีสี่องค์เท่านั้นเด้ ปฏิสัมภิทาใหญ่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าหนึ่งๆ มีนางพิมพาน่ะ มีพระโมคคัลลา พระสารีบุตร แล้วก็พระอัน พาหิยะรุกิริยะ มีสี่องค์เท่านั้น นอกนั้นบ่แม่นเด้อ ในศาสนาของพระพุทธเจ้าหนึ่งๆ มีเท่านี้ ผู้สามารถอันระลึกชาติได้เป็นอสงไขยแสนกัป เท่านั้น รู้ภาษาต่างๆ จั่งซั้น โอ้ย สินอกเรื่อง เดี๋ยวสิป่วงไปนำอันตัวนอกเรื่องนี่แหละ คนมักๆ เรื่องจั่งซี้ เป็นฤทธิ์ๆ เดชๆ นั่นน่ะ มันสิตายนำฤทธิ์ๆ เดชๆ นั่นแหละ เนาะ <coughs> นั่นแหละ ประเภท บัดนี้ ประเภทที่พากันหลงมากเด้อ ร่างกายสิเป็นแข็งทื่อ หรือคล้ายๆ กับเอาสกอตเทปมัดโต รึดเข้ามาแล้วแข็งโต แล้วอีกตัวหนึ่งย่างออกจากเจ้าของได้ นี่แหละ มันก็คล้ายกันแหละกับมโนมยิทธิ หรือสิเรียกว่ามโนมยิทธิก็ได้ ตัวนี้เป็นเอาเอง บ่ได้ไปฝึกใส่ บ่ได้ไปตั้งใจเป็น มันนั่งเป็น แล้วเฮาสามารถออกไปท่องเที่ยวได้ นึกถึงหม่องใดถึงหม่องนั้น ปั๊บปั๊บปั๊บเลย เห็นจริง เป็นจริง จั่งซี้นะ แต่ว่าส่วนมากมันพากันมาเว้าว่า เห็นนั่น เห็นนี่ รู้วาระจิต นี่นะ หม่องมันถิ่มบ่เป็นนี่นะ พวกจริงสิเป็นจั่งซี้เด้ นอกนั้นคิดเอา เดาเอา เด้อ อ่านหนังสือมาแล้วจากว่าคือเพิ่นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคำเว้าเพิ่นแหน่จักหน่อย แล้วทำท่ามาหาสแกนกรรมทำนายทายทัก นั่นแหละ บ่แม่นพวกนั้นเด้อ ยิ่งไปตั้งใจยิ่งบ่แม่น เพราะว่าหยัง จิตในจิตตัวนั้นเป็นจิตที่บ่มีสติกำกับจิต คิดเอาไปเลย เลยเป็นมโนนึกเอา พวกนั้น สิสอนอีหลีนั่น เฮาสอนให้เฮ็ดกสิณซะก่อน ถ้าเฮ็ดกสิณได้แล้ว ย่างให้เฮาเบิ่งซะก่อน ย่างน้ำพุ้นล่ะ ซะก่อน เฮาจั่งสิบอกขั้นต่อไป นอกนั้นบ่สอน กลับเป็นเองโดยอาศัยอานาปานสตินี่ เฮาจั่งสิสอนตอนขั้นตอนต่อไป แต่กี้สอนลัดสั้นให้ อาศัยกำลังเจ้าของให้ซื่อๆ เด้ ตะกี้สอนอยู่เด้ เดี๋ยวนี้เป็นบ้านำมันผู้บารมีละเมียไปแล้ว โอ้ย เซาสอนดีกว่า <laughs> วะ ถ้าไปเห็นอีหยังขึ้น เอ้ย ไห้งุยๆ ขึ้นโลด โอ้ย ก็ผู้ใดไปเห็นนำมึง มึงไห้อยู่ผู้เดียว มึงก็อดเอาแน่ ตั๊ว เป็นหยังเขาสิสอนบ่ได้ เต็มกำลังซ้ำตั๊ว สั่นบึบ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 เข้า สักงงงักเข้า ล้มทวนลงกระหม่องตั๊ว เขาเซาสอน <laughs> นั่งอยู่ดิ หมอปั๊บโลด ถามเอาโลดล่ะ มึงอยู่ไสตอนนี้ ก็อยู่หั่น อยู่หั่น มันเว้าถืกเบิดเด้ มันตั๋วเฮาบ่ได้ดอก เพราะว่าเฮาก็เห็น เฮาก็เห็นคือกัน ก็กูเป็นมาก่อน กูบ้ากว่านั้นอีก กูไปฮอดเป็นโตกูพุ้นน่ะ นั่นแหละ ถึงว่าเลิก เซา บ่พ้นทุกข์ วางบ่เป็น แต่วางเป็นก็พ้นอยู่ แต่ว่า 99 เปอร์เซ็นต์ 99 ไปอีก มันอยากบ่วาง เดี๋ยวก็ไปหาปรับภพภูมิ แล้วก็ไปดึงเอาบริวารติดอยู่หั่นอยู่นี่แหละ บัดนี้บ่ต้องไปละ นั่งอยู่หม่องนี้มันก็ดึงได้เบิดนั่นแหละเนาะ นั่งอยู่หม่องเก่านี่แหละ เดี๋ยวบริวารก็มาเอง <laughs> เนาะ ยายจอย พวกทั้งถางทั้งไห้เด้พวกนี้ กับยายลม จอบซะแต่ไห้ ถางป่า <laughs> ถางป่าเลย รุ่นแรก ถางป่า ถางป่าไผ่หนาม ทั้งถางทั้งไห้ไปนำทาง ลาวหิวข้าวซื่อๆ ดอก เฮาบ่พาลาวกินข้าว เพราะว่าเฮากินเทื่อเดียว <laughs> ลาวหิวข้าว <laughs> หาบน้ำหดบักมี่ บักมี่ลำไรทางแม่นเบิดเด้ หาบน้ำหดบักมี่ ยายลม แต่เล็กตนอยู่ดอก ความบ่เล็กตนก็สั่งโลด คนใจอ่อน คนเสาะ คนใจเสาะ <coughs> และพูดถึงว่าขอให้มันเป็นเองเถอะ นี่ เคล็ดลับของอานาปานสติ บ่ต้องไปกำหนด บ่ต้องไปอยาก แม้แต่ความสงบก็ไม่ต้องอยาก นี่ บ่ต้องสงบในสมาธิขั้นนั้น บ่ต้องไปอยากได้ดอก ฌานนั้นฌานนี้ แม้กระทั่งการที่ว่าเราทำเพื่อจะตัดกิเลส เราทำเพื่อพระนิพพาน คือไม่ต้องทำเพื่ออะไรใดๆ ทั้งสิ้น แม้แต่ความสงบก็บ่เพื่อ นี่แหละคือเคล็ดลับของมัน เป็นขี้มูสิ เป็นผู้มีสติรู้ลมเข้าลมออก พอ เฮ็ดอยู่แค่นั้นแหละ อย่างอื่นมันสิเป็นเองดอก นะ แม้นมโนมยิทธิก็อยู่ในนี่แหละ ย่างออกจากร่างกายนี่ไปโลด ตะกี้เฮาฝึกพอแฮงกสิณนั่นน่ะ แต่ว่าพอแฮงดอกว่ามันเป็นแต่เป็นเด็กน้อย ว่าซั่นจักความซั่น 3-4 ปีนึงก็เป็นละ ไปนอนอยู่ซานน้ำ มันก็เป็นของมันเอง แสงสว่างประกายผุดเกิด วาบวาบ จะเห็นหยังก็เห็นโลด นึกจากฝนตกก็ตก ตกยามหนาวนี่เด้ ตกยามร้อนก็ตก อยากให้ตกยามใดก็ตกได้เด้ แต่ว่าบ่รู้ แต่ว่ามีหลวงปู่เพิ่นบอก ฮ้อนนะหำ เพิ่นว่า แต่ฝนตกคือสิดี เฮาก็คิดไปนำ นึกจินตนาการไปนำ เสือกตกอีหลีเว้ย แน่ แต่แกกี้บ่ฮู้จักหยัง จักบ่ล่ะ เด็กน้อยบ่จักหยังดอก เดี๋ยวนี้เด็กเฒ่า <laughs> จั่งซั้น นั่นแหละ <coughs> หันเข้ามาในเคล็ดลับของอานาปานสติเด้อ ความสงบทุกชนิดบ่ต้องอยาก บรรลุหยังก็บ่ต้องอยาก แม้พระนิพพานก็บ่ต้องอยาก บ่จักป่วย บ่อยากใดๆทั้งสิ้น ให้พวกเจ้าตั้งใจอยู่ในแค่ลมหายใจแค่นั้นเอง รู้อยู่กับลมหายใจแค่นั้นเอง แต่เฮ็ดเป็นแล้ว ลองไปนึกเบิ่งตอนที่เจ้าของคิดกับหาผู้นั้นผู้นี้ กับตอนอยู่ในลมหายใจเทียบกันเบิ่งเด้อ เทียบกันเอาเองตั๊ว พิสูจน์ด้วยตัวเองเด้ บ่มีผู้ใดมาพิสูจน์ให้เด้ เจ้าของงบหรือบ่งบนะ เข้าใจบ่ล่ะ ตอนที่มันอยู่ในลมหายใจนี่ มันบ่มีความคิดอย่างอื่นเข้ามาปนแล้ว นั่นแหละ จักบ่ล่ะ เคยเว้าจักเทื่ออยู่บ่ หากะเว้าเด้เนาะ อายตนะนิพพานเนาะ จักบ่ล่ะ มันมีทุกอย่าง แต่ว่ามันเว้าจักอย่าง จักบ่ล่ะ มันเป็นบ้าเว้าหยังดอกว่าหามื้อนี้ <laughs> เถียงกันแถวบ้านนี้ พวกไปอ่านมาเนาะ มันเป็นจั่งซั้น <coughs> นั่นแหละ เคล็ดลับเด้อ บ่ต้องปรารถนาในความสงบฌาน 1 2 3 4 บ่ต้องปรารถนาสมาบัติ 8 บ่ต้องปรารถนาในสมาธิอันใดอันหนึ่ง บ่ต้องมีขั้น บ่ต้องไปปรารถนาว่าเฮาสิทำเพื่อว่าสิตัดกิเลสสังโยชน์นั่นสังโยชน์นี้ บ่ บ่ต้องปรารถนาแม้ความสงบ บ่ต้องปรารถนาแม้พระนิพพาน นิพพานถ้าปรารถนาไปบ่ได้ เข้าใจบ่ล่ะ มันคาความอยาก ความอยากขวางไว้เบิด ฉะนั้นสิ่งที่ฝึกให้อยู่เดี๋ยวนี้ สิบอกชื่อมันให้ก็ได้ เป็นการละ แต่ว่าเฮาบ่ต้องละ จักบ่ล่ะ แต่ว่าเฮาบอกว่าเป็นการละโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าที่เดียวเลย ละสังโยชน์ห้าที่เดียว ถ้าบ่มีความปรารถนา บาดนี้ แม้มานะ แม้ทิฏฐิ แม้อุทธัจจะ กุกกุจจะ และอวิชชาถูกดับ เข้าใจบ่ แค่อยู่ในลมหายใจ นั่นแหละ สังโยชน์ห้า โอรัมภาคิยะ คามห้วงน้ำ โอคะห้วงน้ำ กาม ความยินดีพอใจนี่ จึงบอกว่าเฮาผ่าคำว่ากามฉันทะตัวเดียวได้ นอกนั้นก็ผ่านเบิดเอง เพราะว่าหยัง ไม่มีความปรารถนา แค่รู้อยู่กับลมหายใจ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตุปรามาส ปฏิฆะ กามราคะ รูปราคะ อรูปราคะ พุ้นนะ สังโยชน์เจ็ดพุ้นเด้ ที่เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ บัดนี้บ่มีความปรารถนาว่ากูสิบรรลุนั่นบรรลุนี่ บ่มี เลยเอิ้นว่าผ่านนิวรณ์นั่นเอง ยังแต่หยังบัดนี้ ตัวที่แปด มานะ บัดนี้มานะก็สิบ่มี เพราะว่าเฮาบ่ปรารถนาว่าสิบรรลุหยังเลย เข้าใจบ่นี่ อุทธัจจะกุกกุจจะนี่ตัวที่เก้าบ่มี อวิชชาตัวที่ 10 จบเลย แค่รู้ลมเข้ารู้ลมออก เข้าใจบ่บาดนี้ อยู่นำเฮา บ่ได้อยู่นำไผ บ่มีไผบังคับ ตัวเองก็บังคับตัวเอง บ่มีกฎเกณฑ์ เข้าใจบ่ล่ะ ตอนที่เฮาอยู่ในลมหายใจนี่ เฮาก็รู้ทุกอย่างได้ แต่ว่าเฮาบ่เป็นสักอย่าง จักบ่ล่ะ อายตนะนิพพาน จักบ่ล่ะ ตา หู จมูก ลิ้น กายนี่แหม มันบ่เอาหยังจักอย่าง มันดับ มันบ่คิด จักบ่ ตาก็นิพพาน ละวิญญาณตาแล้ว เพราะว่ามันเห็นอยู่ แต่ว่ากูบ่คิดนี่แหม แต่ว่าอยู่กับลมนี่แหม หูได้ยินอยู่นี่แหม แต่กูบ่คิด หูดังได้กลิ่นอยู่ทั้งเหม็นทั้งหอมนี่แหม สารพัดก็สิได้ดอก ยิ่งจิตที่เวลามันเข้าสู่ความนั่นของมันแล้ว มันสิเป็นทิพย์ของมันเองดอก หอมดอกไม้จากดอกหยังละ สวรรค์นั่นแหละ จินตปาตีมั่งบ่ ดอกแคฝอยมันนั่นแหละ ดอกมณฑารพมันนั่นแหละ จั่งซั้นแหละ หอม ก็บ่ต้องว่า โอ้ย ดอกสวรรค์จั่งซั้นซี้ เอามาเว้าอ้างหมู่ บ่แม่นอันนั้น นั่นแหละ มันสิรู้แต่เจ้าของ <coughs> แล้วจึงเรียกว่าอายตนะนิพพาน เขาพากันเถียงกัน แต่ว่าเฮาก็ให้ความเห็นซื่อๆดอกว่า เฮาก็บ่ยืนยันตัดสินกับไผดอก เข้าใจแล้วบ่บาดนี้ คำว่าอายตนะนิพพาน ตาเห็น แต่ว่าดับ ไม่คิด ไม่นึก ไม่ปรารถนา หูได้ยิน อายตนะบ่ซั่นนี่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เอิ้นว่าอายตนะบัดนี้ บ่ล่ะ นั่นแหละ มันสิเหลือแค่อายตนะห้า ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจบ่มี เพราะว่ามันบ่คิด มันว่าง มันว่าง เป็นจั่งซั้น และศัพท์ใหม่ นักบาลี เอาไปนึกเด้อ นึกเท่าตายสูก็บ่เข้าใจ ว่าสูบ่ได้อยู่ในลมหายใจ ขาดการปฏิบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างรู้แจ้งแทงตลอดด้วยการปฏิบัติ ความรู้ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นความรู้จำ แต่ความรู้ทั้งหลายนั้นมีประโยชน์ เพราะว่าเป็นแนวทางให้เฮาปฏิบัติ ปริยัติ อย่างน้อยๆต้องมีปริยัติ พระโมคคัลลา พระสารีบุตร ฟังต่อจากไผ ฟังต่อจากพระอัสสชิ บรรลุโสดาบัน นั่นแหละเอิ้นว่าปริยัติ ได้ยินได้ฟังแม่นบ่ เหตุปมาปภาวะเยนี่แม่นบ่ ธรรมทั้งหลายย่อมเกิดแต่เหตุ เมื่อเหตุดับแล้ว ธรรมทั้งหลายเหล่านั้นย่อมดับตาม เพิ่นก็เอาแค่โสดาบัน บัดนี้ฟังต่อจากไผ พระโมคคัลลา ก็ฟังต่อจากพระสารีบุตร นั่น จั่งซั้นแหละ เป็นจั่งซั้น แล้วพระอัสสชิฟังต่อมาจากไผ ก็พระพุทธเจ้า แต่กี้เขาเจ้าก็มีอยู่แล้ว ฌานสมาบัติ 8 มีแต่ผู้เก่งๆ แต่ว่านั่นเป็นอัตตาตัวตน ดับแบบยึดมั่นถือมั่น อันนี้ดับแบบไม่ยึดมั่นถือมั่น เข้าใจบ่ล่ะ เลยเอิ้นว่าอายตนะนิพพาน รู้อยู่เห็นอยู่ได้ยิน ได้กลิ่นอยู่ แต่ว่าบ่เป็น บ่เข้าไปเป็นนะ จักบ่ แม้อรหันต์ก็บ่เป็น นิพพานก็บ่ไปพร้อม นั่นแหละ โอ้ เอาสูงสุดแต่น้อยแล้วเบิ่งพ่อกำการไปก็เลย <laughs> <laughs> เว้าอีหยัง เว้ามีความหมายบ่น้อนี่ เนาะ เว้ากับตอไม้มันมีความหมายบ่นี่ เนาะ เว้ากับงัวกับควายมันยังฮู้เรื่องอยู่เด้เนาะ แต่เฮ้ยๆ มันยังแล่นอยู่ดิ <laughs> นี่เว้ากับตอไม้ นะ แล้วไผอยากรู้อยากเห็นหยังก็แล้วแต่ แบบนี้ อยู่ในลมหายใจ เคลียร์เบิดทุกอย่าง บ่ต้องไปหาไสอีก เอาแค่ลมหายใจเท่านี้แหละ แค่นี้ บ่ต้องไปมีหยังมาก เนี่ย การแก้ไขดัดตนเองจากเรื่องของทาน เฮาก็บอกแล้ว อย่าไปหวังผลในทาน จิตบุพรในทาน พวกนี้ไปอนาคามี ไปพรหมมกายิกาซะก่อน เบิดอายุจากพรหมตัวนี้แล้ว ก็ไปสู่อนาคาเลย แล้วก็ปรินิพพานอยู่นั่น แต่ว่าบัดนี้สำหรับพวกที่ฮู้เคล็ดลับแห่งอานาปานสติแล้ว จะเอาอยู่ในฮูดังนี่แหละ ถ้ามื้อนี้ขณะนี้บ่ดี มื้ออื่นจะเอาดีมาจากไส แม่นบ่ล่ะ บ่ต้องไปอ้างดอกว่าหวังนั่นปรารถนานี่ ปรารถนาหาสูบ่ ปรารถนาจะไปเกิดว่ากับพระศรีอาน สูบ่เฮ็ดดี ไปเกิดเป็นไส้เดือนศาสนาพระศรีอาน สูก็สิได้หยังเนาะ ฉะนั้นบ่หวัง บ่ปรารถนาในความอยากได้ บ่ความอยากเป็น บ่เลย อยู่ในปัจจุบันคือลมหายใจเข้าออก มื้ออื่นบ่มีสำหรับนักภาวนาเด้อ มีแต่มื้ออื่นมีสำหรับคนที่รอดตายจากมื้อนี้เท่านั้น เข้าใจบ่ล่ะ ฉะนั้นทำมื้อนี้ให้ดีที่สุด มื้อนี้ก็บ่แม่นมื้อเต็มๆ แต่ว่าต้องเอาขณะนี้ ปัจจุบันขณะนี้ เนี่ย ปัจจุบันขณะคือรู้ลมเข้ารู้ลมออก ฝึกไปเถอะ เดี๋ยวมันออโต้เอง <laughs> พวกฝรั่งบอกกูแปลว่าได้บุบาดนี่ มันสิเป็นเอาเองดอก มันสิเป็นเอาเองของมันดอก เรียกว่า แล้วก็เคล็ดลับในการฝึกอีกเด้อ เคล็ดลับในการที่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิต่อเนื่อง คนเฮามันขาดการต่อเนื่อง เอิ้นว่าสันตติ ขาดการต่อเนื่องเชื่อมต่อ ขาดการเชื่อมต่อ เคล็ดลับมันคือ เวลาสิหลับ ขณะจิตสุดท้ายที่จะหลับเด้อ สำคัญเด้อ ให้พวกเจ้าจับลมไปจนหลับ ตื่นขึ้นมันสิจับเอง เข้าใจบ่ล่ะ ถ้าตื่นขึ้นมันสิจับเอง เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันสิเป็นเองดอก ตื่นขึ้น มันเลยเป็นการต่อเนื่องที่เป็นเวลาที่ได้ยาวที่สุด เพราะว่ามันหลับ <laughs> ตื่นขึ้นปุ๊บ สติมันสิดึงเข้าลมเลย แต่ว่าสติคือลมหายใจเข้าออก ปัจจุบันคือลมหายใจเข้าออก เอาแค่นี้ ขณะก่อนที่สิหลับนี่อยู่กับลมไป จนว่ามันหลับไปลมเข้า ตื่นปั๊บลมออก สติสิอยู่กับลมเลย จักบ่ล่ะ นั่นแหละ เคล็ดลับอีกอันหนึ่งในการฝึกตัวเอง อย่าพลาดในขณะนอน เอาจนว่าหลับ ตื่นขึ้นก็คือกัน ทีแรกฝึกหัดมันก็ต้องคิดไปก่อน คือตามความเคยชินของมันเนาะ มันชินคิดไปหาผู้นั้น คิดหาผู้นี้ คิดไปหาเงิน นะ คิดไปหาคนฮักคนซังหั่นแหละ คิดไปจั่งซั้น บัดนี้ดึงมาซะก่อน นี่แหละฝึก ทุกคนมันฝึกได้เว้ย ตั้งแต่เสือเขายังฝึกได้ มันเป็นตาย้านเนาะ งัวควายก็ฝึกง่ายเด้ คนแท้ๆ มันสิฝึกเจ้าของบ่ได้ ที่ว่าฝึกนี่ฝึกเจ้าของเองเด้ หลวงพ่อนี่บ่ได้ฝึกให้ไผเด้ มีแต่ด่าคนเท่านั้นเด้ เอาบุญให้ไผก็บ่ได้ เข้าใจบ่ล่ะ เอาศีลให้ไผก็บ่ได้ เอาบุญไผก็บ่ได้ แก้กรรมไผก็บ่ได้เด้อ นั่นแหละ ไปปกป้องคุ้มครองไผก็บ่ได้ดอก พวกเจ้าต้องปกป้องคุ้มครองเจ้าของเอง สิ่งที่ปกป้องคุ้มครองตัวเองได้ดีที่สุด มารทั้งหลายบ่อาจสามารถทำอันตรายใดๆ ทั้งสิ้น คือลมหายใจเจ้าของ ลมหายใจเจ้าของ อกุศลกรรมทั้งหลาย แม้นสิให้ผลเดี๋ยวนี้บ่ได้ แต่ยังอยู่ในลมหายใจ เฮ็ดไปจั่งซั้น มันเป็นตาอยู่อยู่เด้ล่ะ เฮ็ดไปมาผู้ใดตายในลมหายใจได้ บ่กลับมาเกิด บ่ต้องไปหาความหมายอย่างอื่นอีก นั่นแหละ บอกไปเบิดแล้วล่ะ บ่ได้แปลยากอีกเด้ อันภาษาอันเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ เป็นภาษาที่เป็นมา เป็นความรู้สึกที่ถอดออกมาให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ นั่นแหละ เอา สมาทานบัด